อยู่อีก อยู่อีก มีอีก เนี่ย ของ Nong Tham เยอะแยะเลย เนี่ย ปลูกเยอะมากเลย ข้าว สาธุ ทำไมทำงาน สวยๆ นะ ไหว้สวยๆ ลูก ถ่ายรูป
พนมมือ แบมือ แบมือ
ขอบคุณครับ โอเค เรียบร้อยครับ
ทุกครับด้วยลูก ทุกครับพระด้วย
นั่นแหละลูก พอแล้ว
เออ โอเค เอามาด้วยดิ เอามาด้วย
เสร็จแล้ว ดีแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
ชี อ้อ จัน ชื่อ อู ริ้ว ชี ปา สิง ชูอี ชี อ้อ ชัน ชื่อ อู ริ้ว ชี ปา สิง อี ปา บ๊ายบาย
โอ้โห แดดร้อน พ่อไม่อยากไปแล้วอ่ะ
กราบพระไงวันนี้วันเกิดเขา
โอ้เบอร์สองแล้วก็อะไรอีกเลขอะไรอีก
สาม
โอ้ไปเลยนู่นแรกนู่น เย้ทำขึ้นไปชั้นสองเลยนะ เอา ที่นี่สวยกว่าพัทยาเนาะ
สวยครับ
นี่เป็นกรงอะไรอ่ะ กระต่าย กรงกระต่ายจ้ะ แม่อยู่ไหนเนี่ย
มีหมีด้วย สัตว์เยอะแยะเนี่ยสัตว์
เก่งมากเลยอ่ะ เก่งจริงๆเลย โอ้โห หาปูหาเจอเนี่ย
นี่ เดี๋ยวเราจะเรียกแม่ย่าไอ้นะ เพราะว่าไปไหนกันมา
ใช่อะสิเนี่ยปู่เดินมาถึงเครื่องบินเนี่ย
ปู่เจ้าไอ้แม่เจ้าย่าฝันนะ
ครับ ครับ
ปู่อาจจะโดนไก่ ไก่บ้าเลย
ไกลมากเลย
ขอให้เราทำตัวไวๆนะครับให้อุ่น เอาออกจากทีมบอลเลยครับ
เรียนเก่ง
เออเอา Happy birthday to you.
โตไวๆลูกสุขภาพแข็งแรง
มันมีเสียงไหม Nong Tham
นู่นอีกตัวใช่ไหมทำน่ะ ตัวนึงใส่จะไหลทำแล้ว
โอ้โห
ที่ห้างกับอร่อยใจ